สวัสดีครับผม มา วันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เล่มนี้ครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มตถาคต ธรรมะที่เราจะอ่านกันในวันนี้นะครับ เรื่องย่อที่ควรทราบก่อน ภิกษุทั้งหลาย นับแต่นี้ไป 91 กัป พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ได้บังเกิดขึ้นในโลกนี้ ภิกษุทั้งหลาย นับแต่นี้ไป 31 กัป พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขีได้บังเกิดขึ้นในโลกนี้ ภิกษุทั้งหลาย ในกัปที่ 31 นั่นเอง พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าเวสสภูได้บังเกิดขึ้นในโลก ได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ภิกษุทั้งหลาย ในภัททกัปนี้แหละ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่ากกุสันทะ ได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ภิกษุทั้งหลาย ในภัททกัปนี้แหละ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าโกนาคมนะ ได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ภิกษุทั้งหลาย ในภัททกัปนี้แหละ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่ากัสสปะ ได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ภิกษุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าวิปัสสี มีประมาณอายุขัย 80,000 ปี พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าสิกขี มีประมาณอายุขัย 70,000 ปี พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าเวสสภู มีประมาณอายุขัย 60,000 ปี พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่ากกุสันทะ มีประมาณอายุขัย 40,000 ปี พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่ากกุสันทะ มีอายุขัยประมาณ 40,000 ปี พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าโกนาคมนะ มีประมาณอายุขัย 30,000 ปี พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่ากัสสปะ มีอายุขัยประมาณ 20,000 ปี ภิกษุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าวิปัสสี มีขัตทะและติสสะ เป็นอัครสาวกผู้เลิศ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าสิกขี มีอภิภูและสัมภวะ เป็นอัครสาวกผู้เลิศ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าเวสสภู มีโสนะและอุตตระ เป็นอัครผู้เลิศ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากกุสันทะ มีวิทูระและสยชีวะเป็นอัครสาวกคู่เลิศ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าโกนาคมนะ มีพิยโยสะและอุตระเป็นอัครสาวกคู่เลิศ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัสสปะ มีติสสะและภารทวาชะเป็นอัครคู่เลิศ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เป็นอุปัฏฐากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าวิปัสสี มีชื่อว่าอโศกะ ภิกษุผู้เป็นอุปัฏฐากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิขี มีชื่อว่าเขมังกระ ภิกษุผู้เป็นอุปัฏฐากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าเวสสภู มีชื่อว่าอุปสันตะ ภิกษุผู้เป็นอุปัฏฐากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากกุสันทะ มีชื่อว่าวุฑทิชะ ภิกษุผู้เป็นอุปัฏฐากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าโกนาคมนะ มีชื่อว่าโสธิชะ ภิกษุผู้เป็นอุปัฏฐากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัสสปะ มีชื่อว่าสัพพมิทธะ ภิกษุทั้งหลาย พระราชนามว่าพันธุมาเป็นบิดา พระเทวีนามว่าพันธุมดีเป็นมารดา ผู้ให้กำเนิดของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าวิปัสสี นครชื่อว่าพันธุมดี ได้เป็นราชธานีของพระเจ้าพันธุมา พระราชนามว่าอรุณะเป็นบิดา พระเทวีนามว่าปภาวดีเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิขี นครชื่อว่าอรุณวดี ได้เป็นราชธานีของพระเจ้าอรุณะ พระราชนามว่าสุปตีตะเป็นบิดา พระเทวีนามว่ายศวดีเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าเวสสภู นครชื่อว่าอโนมะ ได้เป็นราชธานีของพระเจ้าสุปตีตะ พราหมณ์ชื่อว่าอัคคิทัตตะเป็นบิดา พราหมณีชื่อว่าวิสาขาเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากกุสันทะ สมัยนั้นมีพระราชานามว่าเขมะ นครชื่อว่าเขมวดี ได้เป็นราชธานีของพระเจ้าเขมะ พราหมณ์ชื่อว่ายัญญทัตตะเป็นบิดา พราหมณีชื่อว่าอุตตราเป็นมารดาของผู้ให้กำเนิดของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าโกนาคมนะ สมัยนั้นมีพระราชานามว่าโสภะ นครชื่อว่าโสภวดี ได้เป็นราชธานีของพระเจ้าโสภะ พราหมณ์ชื่อว่าพรหมทัตตะเป็นบิดา พราหมณีชื่อว่าธนวดีเป็นมารดา ผู้ให้กำเนิดของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัสสปะ นครชื่อว่าพาราณสี ได้เป็นราชธานีของเจ้ากิงกี ภิกษุทั้งหลาย ในภัททกัปนี้ ในบัดนี้ เราผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะเป็นกษัตริย์โดยชาติ บังเกิดแล้วในขัตตยสกุล ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะโดยโคตรเป็นโคตมโคตร ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้ประมาณอายุขัย วงเล็บแห่งสัตว์ในยุค ของเราสั้นมาก ผู้ที่อยู่ได้นานก็เพียง 100 ปีเป็นอย่างยิ่ง ที่เกิน 100 ปีขึ้นไปมีน้อยนัก ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ตรัสรู้ ณ ควงแห่งไม้อัสสัตถะ ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้สาวกสองรูปมีนามว่าสารีบุตรและโมคคัลลานะ เป็นอัครสาวกคู่เลิศของเรา ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้สาวกสันนิบาตของเรามีเพียงครั้งเดียว และมีภิกษุถึง 1,250 รูป สังฆสันนิบาตแห่งสาวกของเราในครั้งนี้ ผู้เข้าประชุมล้วนแล้วแต่เป็นพระขีณาสพทั้งสิ้น ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้ภิกษุผู้เป็นอุปัฏฐากใกล้ชิดของเราคือ อานนท์ จัดเป็นอุปัฏฐากอันเลิศ ภิกษุทั้งหลาย ในบัดนี้พระราชานามว่าสุทโธทนะเป็นพระบิดาของเรา พระเทวีนามว่ามายาเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดแก่เรา นครชื่อว่ากบิลพัสดุ์เป็นราชธานีของบิดา วงเล็บแห่งบิดาของเรา พุทธวจนะ สาธุ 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 วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ครับผม